พี่เอมี่ครับ ขอโทษนะครับ เรามีแผนการเล่นยังไงบ้างเหรอครับ
แผนก็คือ เล่นเต็มที่ แบบนิเทศศาสตร์
ผมหมายถึงแผนการเล่นนะครับ
ใช่ เราจะเล่นเต็มที่แบบนิเทศศาสตร์
อันนั้นผมรู้แล้วครับ แต่ผมหมายถึง ใครเล่นตำแหน่งไหน รับยังไง บุกยังไง อะไรประมาณนี้ครับ
เราก็ จะ บุกเต็มที่ รับเต็มที่ เล่นทุกตำแหน่ง
เมื่อมองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ